มหาสารคาม ดินแดนแห่งพุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานคร
โอ้แดนดินถิ่นไทย
จังหวัดมหาสารคาม เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่กลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจ การศึกษา มีเนื้อที่ประมาณ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร เมืองมหาสารคาม ถือว่าเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญและยาวนานมาหลายร้อยปี และมีทรัพยากรการท่องเที่ยวที่โดดเด่นในด้านประวัติศาสตร์ มีความงดงามทางด้านศิลปะ วัฒนธรรม และประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่น ให้ผู้ที่มาเยือนเมืองนี้ได้สัมผัสกับวิถีชีวิตชาวอีสาน อันเรียบง่ายและบริสุทธิ์ เป็นเสน่ห์ที่นับวันจะหายากในสังคมเมืองปัจจุบัน
ลงเรือเล่นล้อคลื่นนารื่นรมโอแดนดินถิ่นดอกจาน ชูช่อบานชวนชื่นชม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม แบ่งโครงสร้างขององค์กรออกเป็นสองฝ่าย ประกอบด้วย ฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหารประกอบด้วย นายกองโทดรคมคายอุดรพิมพ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม นายเดชาปัดสำราญ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามคนที่หนึ่ง รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรยุทธ์แดนศรีแก้ว รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามคนที่สอง นายสุขสวัสดิ์บัวบาน ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชมโพนุชเมฆเมืองทอง ที่ปรึกษาฝ่ายประชาสัมพันธ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม สิบเอกวิทนโชติเมืองปัก ผู้ช่วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ดรยิ่งยศอุดรพิมพ์ ประธานคณะทำงาน องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ฝ่ายนิติบัญญัติประกอบด้วย นายบรรเลงอุ่นพิกุล ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม นายพิสุทธิ์จันทรจำนง รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามคนที่หนึ่ง ดรวิเชียรจงชูวนิช รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามคนที่สอง นางอัชรารัตน์อนุมาต เลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ทั้ง สามสิบ คน ร่วมดำเนินการพัฒนาท้องถิ่นแบบสมานฉันท์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม แบ่งส่วนราชการออกเป็น หนึ่ง สำนัก เจ็ด กอง หนึ่ง หน่วยตรวจสอบ ประกอบด้วย นายแสวงสำราญดี รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองแผน และงบประมาณ รักษาราชการแทนหัวหน้าหน่วยตรวจสอบภายใน นางเพ็ญศรีแสงดารา รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามและรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองคลัง นางนงนิตสิทธิสาร รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม นางวาสนาศรีปัฏฐา หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม นายสุนทรพลเสน ผู้อำนวยการกองกิจการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม นายสันทัศน์ทับศรี ผู้อำนวยการกองช่าง นายสุรพีค่ายหนองสวง ผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นางณัชชาแก้วมริน ผู้อำนวยการกองส่งเสริมคุณภาพชีวิต นายฉัตรชัย กุลพัทรเมธา ผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่ และยังมีหน่วยงานในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม อาทิ อุทยานการเรียนรู้มหาสารคาม ซึ่งมีนายทรงศักดิ์ทุงจันทร์ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายอุทยานการเรียนรู้มหาสารคาม ตั้งอยู่ที่ ศาลากลางจังหวัดมหาสารคามหลังเก่า ถนนนครสวรรค์ ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัย อยู่ใจกลางเมือง โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาเสริมสร้างทักษะและองค์ความรู้ ให้กับเยาวชน นิสิตนักศึกษา และประชาชนทั่วไป ตลอดจนผลักดันให้จังหวัดมหาสารคาม สู่สังคมภูมิปัญญา พิพิธภัณฑ์นครจำปาสี ตั้งอยู่ที่บ้านนาดูน เขตอำเภอนาดูน อยู่ทางทิศใต้ของพระบรมธาตุนาดูน จัดแสดงประวัติการค้นพบและความเป็นมาของพระธาตุนาดูน จำลองสถูปสำริดพระบรมสารีริกธาตุ พระพิมพ์นาดูน แผนผังบริเวณพระบรมธาตุนาดูน พุทธมณฑลอีสาน
ไม่มีการค้นพบครั้งใดที่ยิ่งใหญ่และสำคัญไปกว่า การค้นพบพระบรมสารีริกธาตุนครจำปาสี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยในราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม มีการขุดพบพระพิมพ์ดินเผา พระพุทธรูป และโบราณวัตถุอื่นๆจำนวนมาก ณ บริเวณเนินดินริมฝั่งห้วยนาดูน ทางทิศเหนือของบ้านหนองโง้ง ตำบลนาดูน อำเภอนาดูน
สถานสงเคราะห์คนชราบ้านมหาสารคาม ซึ่งมีนางทศพรนันทอัมพร หัวหน้าฝ่ายสถานสงเคราะห์คนชรา ตั้งอยู่ที่ตำบลแวงน่าง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม การสงเคราะห์คนชราที่ยากจน ไร้ที่อยู่อาศัย ขาดผู้อุปการะเลี้ยงดู หรืออยู่กับครอบครัวไม่มีความสุข เป็นการตอบแทนคุณงามความดี และเป็นหลักประกันความมั่นคงให้กับผู้สูงอายุในบั้นปลายชีวิต สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย เป็นจุดให้บริการพี่น้องประชาชนในการเดินทางขนส่ง จัดเก็บค่าจอดรถโดยสารประจำทาง ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในการใช้รถโดยสารประจำทาง ตรวจสอบสภาพรถขนส่งประจำทาง ซึ่งต้องหยุดหรือจอดเพื่อการขนส่ง ณ สถานีขนส่งเพื่อให้เกิดความปลอดภัย สวนสุขภาพแก่งเลิงจาน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของตัวเมือง ตำบลแก่งเลิงจาน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม สวนสุขภาพแก่งเลิงจาน เป็นที่กว้าง โล่ง มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เหมาะแก่การพักผ่อนและการออกกำลังกาย และมีโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม จำนวน ยี่สิบ โรง ซึ่งเป็นโรงเรียนในระดับมัธยมศึกษาทั้งหมด และนี่เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญ ในการมุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาให้กับเยาวชนในจังหวัดมหาสารคาม องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม มีภารกิจในการบริการสาธารณะ ควบคุมพื้นที่ทั้งจังหวัดตามโครงสร้างพื้นฐานสาธารณสุข การศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น การพัฒนาอาชีพ การสร้างรายได้ การสร้างคุณภาพชีวิตและคุณภาพทางสังคม ล้วนเป็นภารกิจที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง ในการพัฒนาคุณภาพความเป็นอยู่ของประชาชนแทบทั้งสิ้น ภายใต้วิสัยทัศน์การบริหารงานที่ว่า เมืองแห่งการเรียนรู้ คู่คุณภาพชีวิต เน้นเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยงยาเสพติด อยู่ติดถิ่นกำเนิด ชูเชิดวัฒนธรรมอีสาน ประสานและพัฒนาท้องถิ่น โดยมุ่งเน้นการทำงานดังคำขวัญที่ว่า ใจถึงกัน สายสัมพันธ์มั่น